กินข้าวกันชมบรรยากาศนะครับ นี่เสื้อชื่อว่าหยังก่อนแสงจันทร์หรือหยังก่อน ฮะ เช็คอินบ่ รีสอร์ทเช็คอินอำเภอจังหวัดชัยนาท ครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพี่พาผมไปเดินครับ ไปเราจะขึ้นชั้นสองกัน เอาไปกินเขาทั้งเทิงบ่ ไป
ไปไป
มางานให้เหมือนมาเที่ยว
รับดีๆเลยบ่มี เย็นสบาย
ไป ไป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 จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อจานเหล็กเด้อ
เย็นสบายขึ้นได้ว่าล่ะ
จะคนเดี๋ยวพยายามขาดเข้ามาเข้ากัน
เออขึ้นไปเลย
ขึ้นเทื่อละคนประสันมา
โอ้พยานไม่ดีอ่ะผู้เฒ่าอ่ะ
โอ้
ว่าเป็นสียานความสูงเหรอ
แสงจันทร์โอ้มันนี่ตะเวน จันทร์เต็มหน่วยอีหลีอ่ะ จันทร์เต็มดวง มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับชั้นบน ครับโอ้โหครับวิวสวยมาก วิวงามอย่างเขาเลยครับพี่น้องครับพี่น้อง
อ๋ออันนั้น
เอาได้ที่แล้ววันนี้นี่เล็ก
มาต้มแล้ว
ที่พักอยู่ตรงนี้ มาได้ปะต่อหยอง ขึ้นมาได้ จะเล็กพัน
จังหน่อย
จักหน่อย
เอาดีดีกว่าปังอยู่
วันนี้เขาบอกกินน้ำ
นี่ครับมาแล้ว
เขาบอกกินน้ำบ่เพียง
ถามว่าเค็มไหม
เอาไปเล็ก
ก็ยัง
อาหาร
ชิมมึงด้วย
เค็มอยู่แต่ว่าก็ยังก็ยังดีกว่านะ
เย็นวันนี้
ยังรับได้อยืนวะ
ไม่ยังนี่ ไม่ยังนี่มิกเซอร์เขาเอิ้นยังไง
เขาเรียกว่าซุกี้
สุกี้เข้มวะ
ชาบูชาบู ชาบู
ดาบุชิ
นะครับ ทีมงานเฮาพักผ่อนครับมื้อนี้เพราะว่าเมื่อยหลายแดดกลางเว้นก็ร้อนโอ้ยจนว่า
เอาน้ำแข็งลงใส่มิกเซอร์ ต้มเลย
ที่เช็คอินชัยนาท ตรงนี้ พักผ่อนซะก่อน บรรยากาศดีดีครับพี่น้องผู้ใดผ่านมาก็แวะมาได้ครับแต่บ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นนะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศดีอีหลีไหมครับเย็นเย็นทั้งเทิงเลยเย็นสวย
เดี๋ยวมันก็เศร้า
มีน้ำตกมีน้ำพุน้ำพร้อมครับ
เดี๋ยวมันก็เศร้า เดี๋ยวมันก็เศร้าเค็ม
เช็คอินชัยนาทครับอยู่ที่จังหวัดชัยนาท มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว ทีมงานบ่าวอุบลบอกว่าตั้งแต่เดือนเมษามานี่ <laughs> ว่ามันบ่ได้เซามีหยังจักเทื่อ
ก็เลย
สงกรานต์ก็บ่ได้เซานำหมู่ครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มางานสาย ลพบุรีผ่านชัยนาทมื้ออื่นสิไปต่อทาง นครสวรรค์บ้านหยังก็ไม่คือ หนองไข่
มัน
บ้านหนองไข่อำเภอแม่เปิ่น
มันหนองคาย ตำบลแม่ปืน
ครับอำเภอแม่เปิ่น จังหวัดนครสวรรค์แสดงมื้ออื่นครับมื้อนี้ก็เลย มากับทีมงานครับลูกๆครับรีแลกซ์ก็เลยเอาเอามื้อนี้ล่ะเป็นมื้อพักผ่อนเฮา
รีแลกซ์ค่ะ
บรรยากาศอยู่ที่เช็คอิน ชัยนาทมาเด้อพี่น้องเด้อนี่หมอกำลังฟดครับ <laughs> พ่อใหญ่เล็ก จันเล็กกินซุปบ่เป็น ครับผม วันนี้เนี่ยครับทีมงานลูกๆมาลำวันนี้ผู้จัดการช่องมิกเซอร์ ลูกไส้ลา ลูกไส้ลาบ่าวอุบล หมอลำกนกพรครับบ่าวอุบลครับบ่าวหยองครับ
กำลังตอนนี้กำลังแสดงละ
เป็นไงครับบ่าวหยอง
กำลังแสดงนะครับแสดง
แสดงอะไรครับผม เป็นการ relax สบายๆเด้อพี่น้องเด้อครับขออนุญาตพักผ่อนจักมื้อนี่เห็นว่าก็ได้ <laughs> ขออนุญาตพักผ่อนจักมื้อหนึงครับ ที่พัก ที่พักดีๆครับผม ผู้ใดสิมาก็มาแวะพักได้เด้อครับเด้อเช็คอินชัยนาทครับว่ามันโฆษณาให้เพิ่นแต่ว่าบรรยากาศดีอีหลี
บริการดีแบบ
บริการดีครับเจ้าของเพิ่นบริการที่ดี ครับยอมรับว่าเพิ่นบริการดีอีหลี ครับ ตะเวนเดินสายไปทัวร์ครับจากนี้ไปหาสิ้นเดือนก็ไปเรื่อยๆครับจึงอาศัยเวลาแบบนี้ล่ะพอได้พักผ่อนพอได้ เซามีแฮงนำแน่ ครับง่ายๆครับทีมงานบ่าวอุบล ครับเจ้าภาพก็จ้างง่ายๆครับไปแบบง่ายๆไปแบบบ่มีเวทีก็ไปได้ มีเวทีก็ไปได้บ่มีเวทีก็ไปได้ครับไปแบบชุดเล็ก ไปงานบุญงานหยังตลอดครับขอบคุณสายโทรศัพท์ที่เข้ามาตลอดรายการเด้อครับตลอดทุกมื้อสายโทรศัพท์เข้ามาแต่ว่าก็บ่สามารถไปได้มามาสายหนึ่งวางแรงหันว่ามื้ออื่นว่างบ่บ่าวอุบลเท่านั้น ว่างจังได๋ <laughs> มันบ่ว่างครับขอบคุณพี่น้องทางบุรีรัมย์นะครับเด้อโทรเข้ามาครับ ทางบุรีรัมย์ทางโคราชจักราชเนาะพอพอยังครับ จักราชโทรมามื้อแลง ครับ นี่โทรมาโทรโทรมาจ้างว่าสิจ้างไปมื้ออื่นได้บ่บ่าวอุบลเท่านั้น บ่ว่างเลยครับผมโอ้ยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็นทาง บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook บ่ว่าสิเป็นทางเพจ บ่ว่าสิเป็นทางคลิปเลี้ยวบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube นะครับได้ครับขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนทีมงานดนตรีบ้านๆครับทีมงานโฆษกบ้านๆ ครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับเนี่ยบ่าวหยองกำลังสวยเลย
มามาพี่น้องมา
บ่ได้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  ครับ
หมอกำลังสิพูด
หมอความฟด
กำลังตั้งแต่เสียบปลั๊กที่อยากเลย
ครับอยู่ดีมีแห้งครับผมผ่านสงกรานต์ไปแล้วก็คือสิ หันหน้าเข้าสู่งานเนาะวันนี้เนาะพี่น้องเฮา
โอ้อันไหนก็พอเลย
ครับเอื้อยอ้ายเฮาครับหันหน้าเข้าสู่งานครับทุกคลิปที่เฮ็ดลงไปก็
ถึงเราขาแต่เราเราไปกินเลย
ฝากสนับสนุนฝากกดไลค์กดแชร์นั่นได้ครับเด้อฝากเบิ่งฝาก ติดตาม ครับฝากติดตามว่าจะเป็นช่องเบ้าหยอง
เออเดี๋ยวไปกินแน่ดอก
ช่องเบ้าหยองแต่ว่าเบ้าหยองเราสิมักถ่ายตั้งแต่แดนเซอร์ดอก
อุ้ย
ช่องเบ้าหยองช่องกนกพร ครับช่อง ลูกไส้หลาบ่าวอุบล แล้วก็ลูกสาวบ่าวอุบลก็มีช่องหนึงแต่ว่าเพิ่นบ่บ่ค่อยลงคลิปดอกเพิ่นบ่ค่อยอยู่ ขึ้นมาใหม่ครับฝากนำหน่อยครับ Facebook กีตาร์มือซ้ายกีตาร์หยังก่อ
จะใส่
กีตาร์ซ้าย
จะฝากช่องเนี้ยนะ
มันบ่
แต่ว่าใส่นะ
เออ
ท่านเราเล่นกำลัง
ตอนนี้บ่พร้อมจะติดปากครับพร้อม
ตอนนี้กำลังบริโภคอยู่
เบานัวหัวม่วน
พร้อมที่จะกินอยู่
ตอนนี้กำลังบริโภคอยู่
บริโภคตลอด เซเว่นตลอด
น้ำหนักร้อยโล
ฝากทองน้ำเซเว่นตลอดครับมื้ออื่นเดินทางไปนครสวรรค์ครับออกจากนครสวรรค์แล้วก็
คอนเซ็ปต์ร้อยโล
อ่าแล้วก็ลงมาเพชรบูรณ์ครับจากเพชรบูรณ์ก็ วันที่ยี่สิบห้าขอบคุณพี่ปา พี่ปาด้วยครับเด้อพี่ปาทางศรีสะเกษอำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษพอกันครับวันที่ยี่สิบห้า ครับผม ทำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะครับขอบคุณหลายๆครับผม